และนี่คือเกมที่2 Match Kon Doo ไม่มีทีมไม่ได้เราพร้อมแล้วลุยกันเลย ฝากให้น้องๆกดพร้อมกันหน่อยฝากให้น้องๆกดพร้อมหน่อย Is your call กดพร้อมหน่อยกดพร้อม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 เนี่ยตอนนี้เหลือแค่น้องๆกดพร้อมเราก็จะไปลุยกันเลยเดี๋ยวในเกมที่2เดี๋ยวเรารอสักครู่เดี๋ยวฝากให้เพื่อนๆกดกันหน่อยครับฝากให้เพื่อนๆกดกันหน่อยอ่ะตอนนี้พร้อมแล้วครับไปลุยกันเลย let's go เกมที่2เราพร้อมแล้วไป
Takımın kahraman yasaklıyor.
เอาละครับยินดีต้อนรับคนดูที่เข้าไปด้วยครับในการจัดการตรงนี้ขอสปลาวนะประเทศไทยครับประเทศไทยนำอยู่1เกมครับ ฝั่งของสปลาว line up มีดังนี้เลยครับด้านของฮิตาลีโฟรครับโคโตลีจากบายเวซันวันจาก MKK ครับเลมอนจาก GN คนท้ายเป็นด้านคริสปี้จาก KOS ครับ ฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทยมีไกรทองจาก KPT ครับออกทางด้านของไกรทองจาก KTP ครับ
Takımın kahraman yasaklıyor.
แล้วก็มีภาษาจีนตรงนี้นะคนที่2นะแล้วก็คนที่3เป็นคราวเมลจาก NSL2 คนท้ายเป็นเบรียคามาสโจคนท้ายอีกคนหนึ่งเป็น Is Your Claw แบบคนท้าย2คนซะด้วยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ฝั่งของ สปลาวแบนจอยออกไปครับ ตัดจอยออกไปครับตัว movement ครับที่เล่นใน EXP เล่นได้ดีมากครับแล้วจอยเองเนี่ยเป็นตัวที่เคลื่อนไหวได้จับตัวค่อนข้างยากถ้าจะเล่นจะ
Takımın kahraman yasaklıyor.
กับจอยจริงๆเนี่ยต้องมีตัวอย่างมิชิตาครับหรือไม่คาจาเพราะนั้นแล้วมันตัวมัน
Gökten düşen her yıldız
Takımın kahraman
น่า รำคาญเกินไป
bizi buraya
ครับ
yasaklıyor.
getiren bir ışıktı.
เด็กเราก็น่าจะไม่อยู่ในแผนในเกมนี้ครับตัดทิ้งทันทีครับสาวเราเลือกแบนเพิ่มเป็นโนวาเรียก็ประเทศไทยก็ไม่รอช้าเหมือนกันครับอาร์ลอดยังเป็นตัวที่ประเทศไทยรำคาญอยู่ครับ
Birkaç dikiş dikmemi ister misin?
Takımın kahraman seçiyor.
โอ้โหแล้วเลือกมาเป็นเมริซ่าครับในตัวที่2ของประเทศไทย เด็กลาวกำลังที่จะหยิบฮีโร่ตัวแรกมาอย่างแฟนนีครับ การที่มีแฟนนีเนี่ยประเทศไทยมีโอกาสได้จับกูฟ้าเหมือนกันครับโอ้โหแล้วเอา
Kaleme hoş
Takımın
มาเป็น
geldin
kahraman seçiyor.
กล็อกก่อนเลยครับสปลาวเปิดมาตัวแรกกล็อกครับเปิดได้สวยครับนี่ครับเปิดได้สวยครับกล็อกครับ
arkadaşım.
ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเนี่ยแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะในฝั่งของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยก็ดีเนี่ยครับใครที่ดูตรงนี้ก็ให้กำลังใจกันนะอย่าไป ว่าไปโกรธกันนะครับเพราะว่านี่คือ
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
นะครับพื้นที่ของน้องๆที่อยากจะมาโชว์ฝีมือนะครับเอาละครับตอนนี้
Takımın kahraman seçiyor.
ฝั่ง ของสปป.ลาวก็เปิดก๊อกมาแต่ว่าประเทศไทยนี่เลือกมาเป็นฟราซ่าครับกับด้านของฟรังโก้ครับ โอ้โห
Güller solar,
Match Kon Doo ไม่มี ทีมก็เล่นได้ครับ
yapraklar düşer ama dikenler asla.
ถือว่าตอบรับกันเป็นอย่างดีมากๆครับเพราะว่าน้องๆหลายคนมีทีมแต่ไม่ได้เล่นกับทีมนะ ไม่รู้จะไปแข่งที่ไหนก็มาลุยกันตรงนี้เลยเดี๋ยวฝั่งของสปป.ลาวครับเลือกมาเป็นลาเซลอนครับพร้อมกับ offlane เป็นราปูรา
Burası bizim topraklarımız
Takımın
ปูพนัน
ve
kahraman
แล้วเนี่ยกล็อก
yakında sizin
seçiyor.
เกมนี้จะไปเป็นโลมมิ่งเนี่ยสปป.ลาวหยิบกล้องมาเป็นโลมมิ่งครับเกมนี้ครับ
mezarınız olacak.
แต่ปัญหาคือประเทศไทยหยิบฟาซ่ามาจะเล่นยากมากๆเพราะตัวเข้าฟาซ่ามีถึง2ตัวครับ โอ้ลาปูเองก็เป็นตัวที่ attack นะครับเคาน์เตอร์ของพลาซ่าเหมือนกันครับส่วนกล็อกเองก็มี Wind Charge ครับ ultimate skill ของกล็อกลุยใส่ราซ่าก็ได้ position ในการยืนของราซ่าสำคัญมากครับในเกมนี้ ครับ
En umutsuz anlarda doğar umut dolu
Takımın
ฝั่งของ
yarınlar.
kahraman yasaklıyor.
ประเทศไทยครับประเทศไทยก็เลือกมาในตัวที่ 3 อย่างนาธานเนี่ยพร้อมกับนะของฟรังโก้โอ้โหฟรังโก้กับนาธานเนี่ยฟรังโก้เอามาจับลาเซลอสเลยเนี่ยบอกเลยว่าลาเซลอสเอง ต้อง เล่นระวังนะครับเล่นด้วยความระแวงเดี๋ยวว่าฟรังโก้มี skill จับ
Acı hala yaşadığımın bir
Takımın kahraman
นะครับ
kanıtı.
ต้อง
yasaklıyor.
รีบ gank รีบออกเลยครับอย่าให้ฟังโก้ได้จับครับโอ้โหแล้วฝั่งของประเทศไทยครับแบนโบรดี้ครับอะไรครับเหมือนประเทศไทยจะไม่อยากให้โบรดี้มายืนกดเลน กับ
Ejder'in oğlu geri döndü.
เรื่องของ
Takımın kahraman seçiyor.
นาธานครับแล้วสปลาวตัดจูลงเลยครับโอ้โห ไปแบนจูลงทิ้งเลยครับสปลาวครับ ตอนนี้สปลาว ต้องการ ที่จะต้องดูแล้วครับว่า
Eski dostum Kader'le tanışmaya hazır mısın?
ประเทศไทยเนี่ยจะเอาตัวอะไร มา offlane ครับโอ้โหแล้วเป็นเอสรันด้าครับไปยืนชนกับราปูราบู
Seçiyor.
ถือว่า draft ได้สวยครับทั้งสองประเทศครับ
俺一人で
โอ้แล้วกูซีออน offlane ครับแซดวันครับกูซีออน
十分だ。
offlane จะไปเล่น โอ้กูซีออนเลนกลางครับไม่ใช่ offlane ครับ เอากูซีออนไปเลนกลางครับ mage เลนกลางอย่างกูซีออนครับตัวท้ายเหลือนักยิงแล้วครับเกมนี้ LE ไม่มีครับตรงกลางของสปลาวครับอู้แล้วนักยิงคาลีครับจะมาหรือเปล่าครับยิงใส่เอสเปรันดากับหน้าของฟรังโก้
Uzun zamandır bekliyordum.
เรียบร้อยครับสปลาวหยิบนักยิงมาเป็นคาลี
Seçiyor.
ส่วนประเทศไทยในตัวสุดท้ายครับยังขาด jungle ครับ อู้เอากูซิออนมายืนเลนกลางคือ เดินเกมเดือดเลยครับเกมนี้ถ้าเป็นตามในแผนในการเดินที่ผมคิดไว้เนี่ยจะเป็นเกมที่ต้นเกมสำหรับจะเดินหนักมากครับ
Efendim, emriniz nedir?
โอ้แล้วแฟนนีในตัวสุดท้ายครับประเทศไทยก็ยังเลือกที่จะใช้แฟนนีอยู่ครับตัวเบรกแฟนนีเกมนี้ไม่มีครับเป็น choice ที่ดีของประเทศไทยเหมือนกัน โอ้ฝั่งของสองเราจะลำบากอย่างลาเซลอสครับเพราะมีฟรังโก้แต่ว่าแฟนนีเกมนี้อาจจะได้เห็นการบินของแฟนนีแบบเต็มคาราเบลเดี๋ยวดูกันว่าประเทศไทยกับสองเราใครจะแน่นอนกันถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
ครับตัดเข้าสู่ Match Kon Doo ไม่มีทีมก็เล่นได้ในเกมที่2ครับระหว่างการเจอกันของประเทศไทยและสป
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
ป.ลาว
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
ครับตอนนี้เรามาดู line up ฝั่งของประเทศไทยกันหน่อยครับประเทศไทยครับด้านหลังประเทศไทยตรงกลาง mage อย่างฟราซอยครับคราวเมลจาก NSL 2ครับแล้วก็โรบิงเป็นฟรังโก้ครับเลนทองเป็นนาธานครับด้านประเทศไทยครับอีพีเลนเป็นเอสราดาครับส่วน jungle เป็นแฟนนี่ครับ ฝั่งของสปลาวครับโรมิงเป็นกรอกครับ jungle เป็นลาเซลอสครับเรมอนครับแซดวันตรงกลาง mage ตรงนี้ครับแล้วก็ในเลนทองเป็นคาลีลาปูลาปูเลนบนอีพีครับโอ้โหแล้วเปิดตรงนี้แลกกันก่อนเลยครับกรอก พยายามกดบิ๊กกายครับไล่ครับผู้เล่นของประเทศไทยแฟนนี้ดึงมาเลยครับซิลเคเบิลเล่นก่อนเลยครับด้านของอิสยัวคอ ด้านซ้ายมาบีครับตัดลีโททิ้งดีครับเรมอนลานเซลอสเรมอนจาก GN ครับได้ลีโทครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับในช่วงต้นเกมตรงนี้ครับ โอ้แล้วแฟนดีไปป่วนเลสของสปลาวทันทีครับลาเซลอสกรอกเองต้องรีบเข้าไปเวทคืนเดียวแฟนนีเข้าไปเล่นเลสมาลาเซลอสตีใส่แฟนนีลาเซลอสหล่อลาสมาแล้วแฟนนีไวกว่าและกลายเป็น red buff ของเอเชียครอ คาลีเก็บด้านของนาธานไปได้ครับโอ้แล้วโคโตริต้องถอยออกมาบิ๊กไกใส่เข้าไปครับเจอกรอกไล่ผู้เล่นของประเทศไทยกันใส่ทันที กันได้สวยครับทำเอาฟราซ่าเองก็เจ็บหนักพอสมควรเอาแล้วไปเล่นกับสองเราแบบนั้นอันตรายครับอุ้ยแล้วกูซอนเริ่มที่จะเปิดเผย damage แล้วครับนี่ครับแลกกันช็อตต่อช็อตครับอู้ไปวางตรงนั้นนี่จะทันหรือเปล่าแล้วโดน cancel ไปครับฟราโก้แต่ไม่มี damage ตามหลังครับ ตอนนี้ first blood แรกก็ต้องบอกเลยว่าคารีก็เคลียร์นาธานออกไปได้ครับ ตอนนี้ใครเชียร์ลาวพิมพ์ลาวใครเชียร์ไทยพิมพ์ไทยครับใครเชียร์ให้เขาเลิกกันพิมพ์ให้เขาเลิกกัน <laughs> โอ้ตรงกลางครับ ครับเนี่ย เคลียร์ wave ทันทีครับอ้าวเอสมาได้ครับไปเจอกูซีออนโอ้โห flicker ต้อง flicker หลบทันทีครับเจ้าของแซดวัต ลาเซลอสเปิดเต่าทันทีครับ ด้านบนราโปราบูด้านของฮิโตริโฟรครับขับไล่เอสมาได้ครับให้กลับไปที่เลนครับส่วนตรงกลางมาฟราซา ดูครับตอนนี้ฮิโตริโฟโลมิงแล้วมีกรอกมาเติมสองเราเล่น4คนเอาชัวร์ครับแล้วได้เต่าทันทีลาเซลอสใช้ดาบใส่ตีใส่หน้าของเอสโรนาแฟนนีเข้ามาชิวกับฟราซ่าอันเดอร์สคิวไปแล้วอุ้ยแล้วโดนแซดวันเจ็บหนักเฟรมช็อตล่วงไปเลยครับผู้ฟังของสองเรากูซีออนเสียกับฟราซ่าส่วนลาบราบูเก็บแฟนนีออกไปโดนป่วนบูบับทันทีครับสองเราครับ โอ้ตอนนี้ครับนี่ครับเราเป็นประเทศไทยครับที่ไปเวท blue buff ของสองเรากรอกอยู่ตรงพุ่มไม้ครับพยายามที่จะเข้าไปเวทคืนครับบิ๊กกายใส่แล้วของคาเมลครับ3-1กรอกครับปืนที่ใจที่จะเล่นแล้วกูซีออนเข้าไป steal ได้ไม่ได้กูซีออน steal ได้เฉยเลยเอสมาบีต้องถอยมาครับโลจัดครับแล้วกรอกเข้าไปทุบใส่เสียให้กรอกครับเป็นเอสมาแกบหน้ากรอกเก็บหน้าของเอสมาออกไปได้โอ้ไปเสียให้กรอกครับนาธานยิงใส่คาลีด้านล่างก็แลกกันเหมือนกันเลยครับ อิสคอวาร์ปกับทันทีครับแซดวันครับเดินเติมมาที่เลนล่างครับจะเอาให้ได้ครับโอ้โหแล้วปากคีบได้ก็จริงแต่โดน skill กันไว้ก่อนไก่ทองฝั่งโกเข้าไปฟิกจับแซดวันเล่นลำบากและเสียให้กับฟรังโก เก็บกูซอนออกไปครับโอ้จะไปแก๊งไก่ทองเนี่ยไม่ได้ครับแล้วกรองครับกดสมิกายออกมาจากพุ่มเจอฟราซ่าครับแม่เดสเกล ต้องเสียวินชาร์จเพื่อหนี skill ของฟราซ่า ตอนนี้เด็กเราจะไหวไหมลาเซลอสในพุ่มฟรังโก้พยายามที่จะบังให้กับน้องฟราซ่าครับโอ้แล้วฟราซ่าไปอยู่ด้านหลังปาคาลีแกมาดาวฟรังโก้ไปครับสองเราเริ่มที่จะบุกประเทศไทยบ้างแล้วครับ โอ้สกอร์ตอนนี้ประเทศไทยตามอยู่1 kill ครับและการเงินสองเรายังนำอยู่ครับ แผ่นนี้ซิลเคเบิลครับอินชัวคอครับเคลียร์ wave ตรงกลางครับมีกรอกส์คาลีขึ้นเติมทันทีครับจัดการ tower ก่อนเลยครับโอ้แต่ว่า wave ไม่หมด wave ไม่พอครับ เอสราได้ครับ ทิ้ง skill ใส่ราปูราปูครับ ตอนนี้เด็กไทยโอ้โหธงไทยกับธงลาววันนี้นี่แม่มีอยู่ในคอมเมนต์กันมากมายเลยครับแม่เห็นแล้วชื่นใจครับเด็กไทยกับเด็กลาวครับโอ้แต่ว่าด้านบนครับกุชอนจะไปเอาเอสราด้าให้ได้ครับฟังโกเห็นท่ามีต้องรีบไปเติมครับแล้วลาเซลอสไปเปิดเตาครับ เหมือนประเทศไทยต้องการเคลียร์ wave กลางก่อนอ้าวแฟนนีไปได้โคโตริครับเสียคาลีครับนักยิงโดนเกี่ยวไปแล้วประเทศไทยได้นักยิงแต่ว่าสองเราได้ object ครับเคลียร์ต่อมา แหมต้นเกมก็ต่างฝ่ายต่างเดินแก๊งเปิด นะครับหมัดแรกกันนะครับในเลนล่างก็เสียให้กับด้านของประเทศไทยส่วนสองเราก็ได้ object ครับโอ้ยลาไซลอนครับหนีได้ครับอีชัวคอเฟรมช็อตเข้าไปไม่โดนเหมือนกันเลมอนหนีได้ครับสองเรากรอบสโลมากและเรียบร้อยครับไก่ทองไปได้ด้านของกรอยครับนาธานตรงกลางยังไม่มีการเติมเข้ามาครับ โอ้5 นาทีฟรังโกดึงคาลีแม่นด้วยครับโคโตริงานหยาบครับโอ้แล้วเจอนาธานยิงกดเรียบร้อยครับเสียกับนาธานนาธานเก็บด้านของคาลีไปได้แล้วเป็นกูซีออนเก็บนาธานน้ำคิวจากกูซีออนเก็บดอฟรังโกเหลือลาเซลอนจ้องไปไล่ด้านของฟาซ่าฟาซ่าจะหนีลาเซลอนกับกูซีออนไม่ได้ปล่อยจอยทันทีแล้วเป็น triple kill กูซีออนสัตว์วันจาก MKK อู้เก็บ3เลยครับกูซิออนของสปป.ลาวครับ ตอนนี้สปป.ลาวเริ่มที่จะ ตั้งตัวได้และสวนประเทศไทยบ้างครับ เกมของประเทศไทยดูช็อตไปเลยครับในช่วง5นาทีแรกครับ นายกรอบครับโลมเลยครับแฟนนี้ของประเทศไทยฟาร์ม เลสบัฟครับอีเซียก็ เดินเกมอาจจะยังไม่พร้อมกันเท่าไหร่ครับประเทศไทยครับแล้วเข้าไปเคลียร์บูเลยครับตัดบูได้นี่แฟนนี้จะเล่นระบายครับแล้วเอสโรนาเดสกิลเข้าไปใส่บูเลของสองลาวครับอัลฟาซ่าตามน้ำมาวินช็อตของกรองประเทศไทยกับสองลาวแฟนนี้เก็บดาวลาเซลอนไปกูซิออนเก็บดาวของฟาซ่าแล้วเป็นแฟนนี้เคลียร์กรองออกไปได้ เสียไปถึง2กับสองลาวส่วนประเทศไทยเสียเอสโรนาไปหนึ่งเสียดาวฟาซ่าไปหนึ่งตัวครับ แม่นาธานเคลียร์ wave ในเลนล่างครับแฟนดีซิลเคเบิลมาอะไรครับวันนี้ Match Kon Doo มันเดือดจริงๆว่าเฮ้ย ตรงนี้ครับไปเติมที่เลนบนครับส่วนด้านล่างคอนซิลมาแล้วครับโอ้แล้วคอนซิลไม่เจอใครแฟนนีซิลเคเบิลเอาคาลีงานยาวโคโตริของไบเวแล้วเหมือนจะไม่ไหวครับโอ้ยังรอดอยู่ครับด้านของสองเรา คาลียังไหวพริบดีครับโอ้ยังรอดออกมาได้ครับนี่ครับโดนกดหนักเกินไปครับยังไม่มีใครมาช่วยแก๊งในเลนล่างตรงกลางมาฟราซ่าโซนรอเลยครับ โอ้หลานเซรอนครับนี่ครับต้องเดินเกมแบบนี้ครับสองเราครับต้องเดินเกมถ้าจะสู้กับเด็กไทยครับแต่เด็กไทยก็เล่นดีเหมือนกันครับปาซ่าเกียร์เวฟกลางมาก็เข้าไปลุยในป่าเจอ damage ของกูซิออนแม่กูซิออนจะเข้าไปเล่นฝั่งโกกาชาก็เข้ามาด้านในแล้วเรียบร้อยตรงนี้เสียให้กับเอสโรนาเอสโรนาเก็บกรองออกไปครับส่วนด้านของราเซลอสได้เตาครับ8-9 7 นาทีของ สองเรานะประเทศไทยแล้วเรียบร้อยครับได้ทางของฟาซ่ากูซิออนเก็บฟาซ่าไปได้แซดวันโดนแฟนนีอยู่อิสยัวคอปืนเล่นแล้วปักจะสวนกับแฟนนีกับกูซิออนแล้วเรียบร้อยครับลึกเกินไปก็เป็นแฟนนีเก็บกูซิออนออกไปครับอิสยัวคอ โอ้ด้านบน ลาปูเห็นร่างของนาธานยับพยายามที่จะดันเวฟแล้วนาธานเจอกับลาปูใครจะแข็งแกร่งกว่ากันลาปูกับนาธานแล้วนาธานเก็บลาปูไป ไม่ยอมเหมือนกันเดี๋ยวเด็กไทยครับนักยิงรุนแรงมากๆครับราเซลอสเรมอนปล่อยจอยทันทีครับยืนนิ่งเลยครับมอบครับฝั่งของประเทศไทย โอ้ราเซลอสบอกหนีไม่ได้เลยครับแบบนี้ครับร่างของนาธานครับ โอ้โคโตริเริ่มฟาร์มได้ดีเลยครับตอนนี้ครับโคโตริครับหน้าของคาลีครับเริ่มที่จะฟาร์มได้มากขึ้นครับประเทศไทยด้านบนครับฟรางโก้จับลาเซลอสใน barrier ครับและเรียบร้อยครับเด็กไทยเก็บด้านของลาเซลอสออกไป โอ้แลกกันมันเลยครับในเกมที่2ครับมันยังความมันยังอยู่ในระดับ over high อยู่ครับโอ้แล้วไปปิดทางด้านของฟรังโก้จะได้ไหมเป็นทางด้านกูซิออนครับแซดวันเก็บเราฟรังโก้ไปได้แฟนนี้ดึงซิลเคเบิลจะเล่นกับแซดวันแล้วเสียหน้ากูซิออนแฟนนี้ประเทศไทยยังไม่จบตรงนี้และจะเล่น2ตัวแล้วมีทางด้านของกรอฟไปจุกใส่แต่แฟนนี้ไวกว่าซิลเคเบิลแล้วเคเบิลเก็บด้านของสองเราออกไปเอเชียคอจะวาร์ปแต่ลาปูไปเบรกไม่ให้วาร์ปครับ โอ้โหตอนนี้ สปลาวต้องรีบฟาวเลยครับแล้วคารีเองตัว late ครับต้องการเงินครับ ดู item กันหน่อยครับโอ้โหคารีครับของ2ชิ้นแต่ว่านาธานนี่ไป3แล้วครับ นาธานจะเป็นตัวที่ยิงโดยที่ไม่ต้องกลัวกันกายภาพเลยครับเพราะยิง damage เวทครับ ลาปูเองก็ ต้อง เล่นกับนาธานเหนื่อยหน่อยครับในเลนบอร์ด ประเทศไทยเริ่มทำ wave ครับโอ้ยกูซิออนไปดักจับครับเอสมาดารอดมาได้กูซิออน dash หลบมาครับเจอฟังโก้ดึงแม่นจัดเลยครับอุ้ยฟังโก้เรียบร้อยครับรอบปล่อยจอยเป็นเอสมาดาเก็บร่างของกูซิออนออกไปครับอุ้ยแล้วดึงแม่นจัดเลยครับฟังโก้ของประเทศไทยครับกรอกเข้าไปพิกกายใส่ดีแล้วมีร่างของมาเวียสออฟไฟเตอร์ของลาปูลาปูลาปูเล่นกับฟราซ่าแล้วเป็นลาปูเก็บฟราซ่าไปได้คาลีซอยยิกยิกใส่ทางด้านของนาธานแล้วเป็นคาลีเก็บนาธานออกไปสองเราฝืนใจยี่เล่นแฟนตีบินปาดมาเจอลาไซลอนเก็บร่างมาเดียวไปแล้วสองเรา4คนกำลังจะถมประเทศไทยครับ โอ้โหสุดยอดครับไฟเมื่อสักครู่นี้แล้วเป็นสองลาวเคลียร์หลอดเลยครับ position ตรงนี้ดีจริงๆครับเปิดหลอดทันทีครับฝั่งของโซลาว โอ้ฟังโก้เองก็ดึงแม่นเหมือนกันครับ barrier ของกล็อกกั้นไว้เบรกครับแล้วทำให้สองลาวได้หลอดครับราเซลอสเคลียร์หลอดลงไปเรมอนจาก GN ครับ ครับกลายมาเป็นเกมของสองลาวครับราซาอันเดอร์คิวเอากล็อกและจับตายเลยเรียบร้อยครับราซาเสียได้นะได้ของกล็อกของสองลาวโอ้โหไม่รอดครับนี่ครับคือต้องอาศัยจังหวะเล่นบ้างครับส่วนแฟนนีก็ยังแก๊งไม่พักครับไปได้คาลีกูซิออนจะเอาแฟนนีให้ได้แล้วโดนปาดเลยครับนี่ครับโอ้ไวกว่าครับแฟนนีบอกไวกว่าไอ้สอง โอ้กูซิออนไปกล้าเล่นครับแล้วดูครับ damage ของแฟนนีด้านบนลาบูลาปูเล่นกับเอสโรนาลาเซลอสจะเล่นคืนเหมือนกัน2-2แฟนนีเติมมาด้านอย่างรวดเร็ว โอ้โหเลมอนครับด้านของฮิโตริฟรอยครับ3คนของประเทศไทยจากการ tower ในเลนบอลครับ โอ้ใครจะแรงกว่ากันเนี่ยใครจะแรงกว่ากันเนี่ยสวัสดีคนดูทุกท่านเลยครับตอนนี้หลอดของสาวเหล่าโอ้โหน่าจะเสียหลอดฟรีๆครับ ไปประมาทเกินครับในเกมบุกของสปลาวประเทศไทยก็เลยกันหลอดได้สบายๆครับในช่วง10นาทีครับ14-18 การเงินของประเทศไทย 33,000 ส่วนสปลาว 34,000 ครับโอ้และเจอจับเลยครับฝั่งของประเทศไทยแล้ว flicker ทันทีเหมือนกันลาปูไม่ยอมจะเสียครับเรมอนในพุ่มครับด้านล่างมีคนรุยครับ4คนของสปลาว5คนตรงนั้นเนี่ยมีนิพุ่มอยู่อย่างราเซลอสฟรังโก้เดินลงวิ่งเข้ามาครับคาเมลมีไก่ทองครับด้านหลัง3คนของประเทศไทย standby เล่นกันแฟนนีเอก็น่าจะรอจังหวะครับส่วนกูซิออนก็ต้องรีบเคลียร์ wave ครับอ้าวแฟนนีชุดเดียวหายเลยกูซิออนหายไปไหนโอ้แรงจัดเลยครับแฟนนีของประเทศไทยเอเชียคอกำลังจะ warp ครับแต่โดน cancel ครับคารียิงใส่แฟนนีไม่โดนครับ3คนของประเทศไทยไล่ทันทีจะเอากรอกให้ได้ครับมีฟาซ่าลาเซลอสสไลด์เข้ามาสแลดปาดใส่รอบฟาซ่าอันเดอร์สกิลมาแต่ไม่ทันเป็นคนรีเก็บรอบของฟาซ่าออกไป โอ้ได้ฟราซ่าเอสเมอร์เล่นกับลาปูข้างหลังสองเราเดินหาเลยครับตอนนี้ครับแล้วไปเสียคาลีให้กับแฟนนีครับโอ้โหแฟนนีครับเดินแก๊งสุดยอดเลยครับตอนนี้ใครจะหยุดแฟนนีครับตัวจับไม่มีจะเล่นยากมากๆครับ โอ้โหเช็คพุ่มไล่ครับ เอสมาดาเข้าไปเจอเรมอนเดี๋ยวคนนี้โฟลเติมนาทีครับ3คนกูซิออนไปเอาเอสมาดาครับเจอนาธานเปิดอันเซสเกลมีกูซิออนเปิด damage เวทด้านหลังครับราประบูแก็บหน้าของนาธานออกไปแล้วไล่เอสมาดาทันทีครับสองเราประเทศไทยต้องถอยครับใจเย็นครับแฟนนีเปิดมาที่เลนกลางครับดึงซิลเคเบิลมาเสียฟิกไปแล้วฟรังโก ยังไม่จบตรงนี้ครับยังไม่จบตรงนี้ครับยังไม่หยุดครับสองเรา โอ้ต้องการเวท buff ของประเทศไทยเลยครับแล้วลาเซลอสครับไปกล้าเล่นโดนฟังโก้กระชากกลับมาครับ damage ล้วนๆเลยครับเป็นแฟนดีกับร่างของกูชอไปวินชาร์จของกรอกเข้าไปได้สวยครับแล้วเป็นปราซาได้ผู้เล่นของสองลาวไปเพิ่มอีกหนึ่งคนอย่างกูซิออนครับ โอ้โหนี่ครับปัญหาคือยังหยุดแฟนนีไม่ได้ครับเพราะไม่มีตัวจับครับสองลาวครับมาดูการบินของแฟนนีอิสระมากๆครับและเข้าไปเล่นกับคาลีแต่คาลียิงแรงปล่อยจอยเหมือนกันอะไรครับทีเด็ดตรงนี้ของสองลาวตัวที่เป็นความหวังของสองลาวอย่างคาลีจะ comeback ให้สองลาวได้หรือเปล่าแล้วมีการโซนหลอดกันแล้วคาลีตัดใจเล่นรอเลยครับไม่มีแฟนนีครับโอ้แล้วฟรังโก้ยังปวดได้พักเล่นกับฟรอยครับบิ๊กสกายเข้าไปทุบทันทีราปูมีเน่ามาเวสออฟไฟเตอร์สวนใส่เข้าไปฟราซ่าวิ่งไปวิ่งออกด้านซ้ายครับแล้วเจอ damage ของราปูแรงกว่าครับแต่ทางหน้าของนาธานยังหาบริษัทในการยืนยิงครับฟราซ่ายังเบิร์ดไม่แตกครับเอสโซนาต้องถอยทันทีครับ โอ้โหเล่นกันในเลนกลางแลกกันช็อตต่อช็อตแล้วแฟนนี้กำลังจะเกิดต้องรีบเวทหลอดทันทีครับคาลีซอยหลอดสอบเราเปิดหลอดแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครมาป่วนครับน่าจะเป็นหลอดของสองหลอดครับราเซลลอสเลมอนจากจีเอ็นเขียนหลอดออกไปครับ44 นาทีที่เป็น14 นาทีเดือดเดือดเลยครับเด็กลาวกับเด็กไทยครับแล้วสตีลเคเบิลด้านบนนี่ครับต้อง warp ถอยดีเคลียร์แวลแฟนนี้ late game อาจจะเล่นลำบากครับเพราะว่าตัวอย่างแฟนนีเนี่ย late game จะเล่นยากมากครับเพราะว่า จะไปมันจะหมด timing ของแฟนนีแล้วครับแต่ว่าคนที่จะเกิดอย่างคาลีก็ต้องเอาให้ได้เหมือนกันนะด้านของฟรังโกจะเองก็ต้องดึงนักยิงให้โดนเหมือนกันครับถ้าจะเอาสวนสองเราตอนนี้สองเรา damage มหาศาลเลยครับแล้วฟรังโก้ไปกระชาก flicker ดึงเข้ามาด้านในครับจะเสียกล็อกแล้วเป็นทางด้านของฟรังโก้เก็บกล็อกเอาไว้ได้แฟนนี้ยิงสวนใส่เข้าไปจะมีโล่อาทิน่าชิวทำงานครับฝั่งของสองเราลานเซลอสเคลียร์ tower หลังดึงความสนใจใน fight เลนล่างแล้วแฟนนี้จะเอาคาลีคนตัวนี้โอ้โหต้องถอยครับคาลีไม่ได้ยืนยิงครับลานเซลอสโดนนาธานไล่กดมาเอสโรดาแม่ผลักดันผู้เล่นของสองลาวออกไปครับไม่ให้ดันครับ โอ้ตอนนี้ฟาซ่าเองก็ขึ้น item อย่างแช่แข็งเนี่ยครับเพื่อกัน damage ครับโอ้แล้วแฟนนีไปลึกเกินครับ damage มหาศาลครับ คือตอนนี้เนี่ยสปลาวเองหยุดแฟนนีไม่ได้ก็จริงครับแต่ว่า damage ของสปลาวเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว burst อย่างคาลีครับหรือกูซิออนครับถ้าปากโดนก็ล่วงเหมือนกันครับแฟนนีครับ ตอนนี้ต้องเคลียร์ wave เลยครับแฟนนีครับ ประเทศไทย จะต้องหาวิธีเล่นแล้วก็หาวิธีรับมือของสปลาวแล้วครับเพราะว่าตัวอันตรายที่สุดในเกมนี้คือคาลีครับ ต้องดูว่าคาลีจะได้ยืนยิงหรือเปล่าครับแล้วก๊อกต้องเป็นบอดี้การ์ดดูแลโอ้ยกูซีออนครับไปโดนทางด้านของแฟนนีครับเล่นไม่ได้ครับไปกล้าเล่นเกินครับนะกูซีออนเสียไปหนึ่งครับตอนนี้ทีมงานของสองเราหายไปหนึ่งคนครับเป็นไฟ 4-5 ทันทีครับกูฟราทางด้านของฟรังโก้ครับแม่จะเล่นกับลาไซรอสครับเอสวานากระโดดเข้าไปใส่นอกรับประตู4-5 จะไหวไหมแฟนนีจะรอ surprise damage คาลีหรือเปล่า โอ้โหไปเล่นแบบนี้เสียหายเลยครับทำให้ไฟของสองเราจะเสียเปรียบครับราซาบินวิ่งไปวิ่งหา position ครับ barrier จากกรอกกันขัดผู้เล่นของประเทศไทย แฟนนี้ครับรอดักแล้วครับตอนนี้ครับโอ้จะไปตัด wave ครับแฟนนีครับอู้แล้วคาลีไปยืนตรงนั้นนี่อันตรายครับคาลีต้องระวังครับแต่ว่าแฟนนีเหมือนเห็นครับเอาเลยครับจะเคลียร์คาลีได้หรือเปล่าครับแฟนนีไปตัด wave ในเลนล่างส่วนในป่ามีลาโปลาโปเปิดไฟเลยกับแอสวาได้ครับปาซ่าตรงกลางยังไม่มาเติมอู้แล้ว2คนตรงนี้ของประเทศไทยไปพลาดหรือเปล่าครับสองลารีบโถมมาดีครับนาธานอันเดสเกลเป็นหน้าของคาลีแกมาล่าของปาซ่าออกไปแล้วคาลียิงใส่เอสเปอร์ไม่น่าจะไหวครับและเรียบร้อยครับนาธานเก็บหน้าของครอสส่วนคาลี double kill เก็บหน้าของแอสวาได้ไปโคโตริจากไบเวประเทศไทยเหลือ2คนครับจากกันยังไงก่อนครับโอ้ยกลายเป็นว่าสองเราสร้างความได้เปรียบใน 16 นาทีตรงนี้ฟรังโกกระชากคาลีตัด damage ตัวนี้ของสองเราไปแฟนนี้ซิลเคเบิลรีบที่จะจบฝั่งของสองเราแล้วเสียกอเกินไปเลยครับเก็บกูชอนไปได้ลาเซลอสจะเอาแฟนนี้ดึงซิลเคเบิลได้แล้วรอดด้วยกับอิเชียคอฟรังโกพยายามที่จะ body block ครับไม่ให้คีปเข้าบ้านครับและจะจับทางด้านของลาเซลอสแต่ลาเซลอสไวกว่าเก็บหน้าของฟรังโกออกไป จะเล่นต่อหรือพอแค่นี้ซิลเคเบิลของแฟนนี้ปาดมาเสียกอเกินเดี๋ยวดูว่าแฟนนี้จะเล่นกับลาเซลอสได้ไหมลาเซลอสกับแฟนนี่เลมอนกับเอสชัวครอเก็บหน้าของลาเซลอสแล้วหมดเลยครับในหน้าบ้านของประเทศไทยครับ โอ้โหยังจบบ้านไม่ได้ครับแฟนนีคือ MVP ที่แท้ทรูของประเทศไทยปัญหากลายเป็นว่าจะต้องเคลียร์แฟนนีออกไปก่อนครับ damage สปป.ลาวโหเดินยิงลำบากครับเจอตัวโลอย่างแฟนนีครับ โอ้ตอนนี้กรอยครับล้มแล้วครับฟาซ่าเปิดอันเบสเกลแล้วไปเสียให้กับแฟนนีครับแล้วเป็นลาปูลาปูครับโดนแฟนนีแกไปประเทศไทยรีบเอาหลอดทันทีครับต้องระวังครับเพราะมีวิงชาร์จอยู่กูชอนจะเล่นได้หรือเปล่าเอสรากระโดดทิ้งเข้าไปใส่ร่างคาลีคาลียิงมาแตกแต่ว่าฟังโก้ดึงกูชอนกูชอนเก็บหน้าเอสราไว้ได้แล้ว damage ของสองเราอย่างคาลีเจ็บหนักครับดาธานยิงสวนใส่คาลีเสีย flicker ไปแล้วอาชนาชิวทำงานวิ่งไปวิ่งไล่เลยครับคาเมลโดน barrier ก๊อกกันถือว่ากันได้สวยลาเซลอสจะฝืนไปเล่นเลสบัฟครับฝั่งของสองเราฝั่งโก้ไปดึงลาเซลอสได้แต่ลาเซลอสต่อเร็ว skill ถอยทันที โอ้ damage ของประเทศไทยมันเยอะครับโดยบอสราซ่าครับถ้าได้ยืน ulti นี่เสียหายมากๆครับ โอ้ fight ต่อ fight ช็อตต่อช็อตของเด็กลาวกับเด็กไทยครับมันต้องวัดกันที่หลอดตัวนี้ละครับ กรอกเดินโรมิงเข้าไปครับเกราะโบราณของประเทศไทย นะแฟนนี้ต้องขึ้นเกาะโบราณเลยครับ เคลียร์ wave กันต่อครับรอรับรอครับสองลาวครับในเลนไล่อะ โอ้โหโชดันฝั่งโกเองก็ดึงสารพัดดึงเลยครับโอ้โหแล้วไปเล่นกับแฟนนีครับ แฟนนีโดน flicker โยกโอ้โหเจ็บหนักครับโคโตริเสีย flick ไปแล้วด้วยครับต้องระวังฟังโก้ดึงแล้วฟาซ่ามาเติม damage โคโตริน่าจะเรียบร้อยครับเป็นเราฟาซ่าฟาซ่าแก้วหน้าของคาลีไปได้ประมาทเกินไปแล้วเข้าไปเล่นตรงนั้น fight ต่อ fight ช็อตต่อช็อตเป็นเรื่องนาธานเก็บหน้าคูชอนกูซีออนเสียไปแล้วครับเหลือแค่ลาเซลอสไหลเข้าไปเก็บหน้าของฟาซ่าเอสวาน่าไล่เลมอนจาก GN กรอกมีบริกสกายครับเบรกไว้ ด้านล่างต้องกันหลอดก่อนครับสองลาวต้องกันหลอดก่อนครับสองลาวครับต้องกันหลอดก่อนครับ โอ้ฟรังโก้จะดึงครับแล้วดึงโดนอีกแล้วครับดึงแม่นจริงๆครับฟรังโก้ โอ้ Iron Hook อย่างแม่นเลยครับเด็กไทยครับเจ้าฟรังโก้ครับแล้วต้องเคลียร์หลอดครับแฟนนี่สตีลเคเบิลมา Wind Charge ไม่โดนครับพยายามที่จะเล่นกับหลอดครับเคลียร์หลอดทันทีแล้วตรงกลางนาธานเคลียร์ tower เอเชียคอดึงสตีลเคเบิลไปด้านบนเคลียร์ wave ทำ wave บุกโถมกันนำใส่หน้าสองลาวสองลาวต้องการได้เอสรานาตีป้อมแต่มันลึกเกินไปลาเซลอสนำสวนใส่มาต้องเคลียร์ wave ออกไปด้านบนแฟนนี่กับลาเซลอสฟรังโก้จับสดๆใส่หน้าดาวปูแล้วเป็นนาธานคิวเก็บลาเซลอสสปปลาวจะไหวไหมประเทศไทยกำลังจะจบเกมสปปลาวมีคลิปตีบ้านอยู่กูชอนกูชอนจะเก็บหน้าของแฟนนีและเรียบร้อยกูชอนเก็บแฟนนีออกไปและเรียบร้อยมาเป็นบ้าคลั่งของไก่ทองและจบทันทีประเทศไทยเป็นฝ่ายชนะในเกมที่2ครับ โอ้โหสวัสดี 1,900 คนดูครับสวัสดีด้วยครับใครที่สามารถแคปหน้าจอได้แคปไม้หน่อยนะส่ง inbox มาโอ้สุดยอดนะครับ 1,974 คนดูสุดมันเนี่ยประเทศไทยก็ชนะไปในเกมที่2ครับเหลืออีก1เกมของประเทศไทยเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงในเกมที่3สองเราจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าหรือเป็นประเทศไทยที่จะจบ3เกมรวดเดี๋ยวเราไปชมกันตอนนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันในเกมที่3พักสักครู่เดียวครับ
All along, don't have to do it alone. Nah, nah, nah. 515 party victory lap. Find our enemies, maniac, yeah. We're looking out for the world. Everyone, you know they heard, stop. Get with the team, don't stop. Fiery heart of a dragon, attack is unlocking. If we stick together, we'll end up on top.
Feeling every challenge, the level of a queen, but we double the damage when we fighting as a team. Don't have to go solo, low, low, 'cause you're not alone.